อันนี้เราจะมา recheck เครื่องทำป๊อปคอร์นแก๊สตัวนี้นะครับ ก่อนแพ็คจะส่งให้ลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูความเรียบร้อยโดยรอบของเครื่องกันก่อน พลาสติกต่างๆพวกนี้แล้วกระดาษแกะออกได้หมดเลยครับ สูตรจะส่งไปกับเครื่องนะครับ ใส่ไปไว้ให้ในหม้อ เอาไปประกบคู่กับคลิปเทคนิคการทำได้เลย เดี๋ยวเรามาดูความเรียบร้อย โดยละเอียดอีกทีหนึ่ง น็อตเป็นน็อตสแตนเลสทั้งหมดครับ เดี๋ยวมาดูการทำงานนะครับ อันนี้ยังไม่ได้เสียบ ยังไม่ได้คีบแบตเตอรี่ให้ โอเค ปกติถ้าเราใช้ไฟบ้านตัวนี้ก็ไม่ต้องเสียบครับ ดึงออกได้เลย ถ้าจะใช้แบตเตอรี่ก็คือเสียบ ตามสีตามขั้ว แดงขั้วบวกดำขั้วลบ ส่วนตัวคีบ ตามสีเลยครับ ห้ามสลับเด็ดขาดสำหรับแบตเตอรี่นะครับ ส่วนไฟบ้านสายดำเส้นนี้เสียบโดยตรงได้เลยกับปลั๊กไฟบ้าน มาดูการทำงาน เข้ามาขวามือครับ อันนี้สำหรับไฟบ้าน มาการกวนรอบที่เหมาะสม จุดสีแดงครับ ใบพัดกวนนี้ ปรับความเร็วได้ สวิตช์ตรงกลางคือปิดครับ ถ้าเคาะมาซ้ายมือนี้คือทำงานโดยแบตเตอรี่ครับ การล้างทำความสะอาดนะครับ ถอดสลักตัวนี้ออก ดึงออกได้เลย แล้วก็แยกชุดมอเตอร์ออก มอเตอร์เช็ดทำความสะอาดธรรมดาใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดได้ ห้ามล้างน้ำ ตัวนี้รับประกันให้1ปีครับ มีปัญหาอะไรส่งมาเคลมได้เลย หลังจากแยกชุดมอเตอร์ไปแล้ว ทั้งหมดนี้ล้างน้ำได้เลยครับ หัวแก๊สสแตนเลส แผ่นปิดหัวแก๊สสนิท 100% ใช้คู่กับวาล์วปรับแก๊สแรงดันต่ำนะครับ เดี๋ยวในคลิปที่ส่งให้จะมีบอกว่าแรงดันต่ำกับแรงดันสูงต่างกันยังไง ห้ามใช้แรงดันสูงเด็ดขาด
ส่วนช่องอากาศตัวนี้เปิดให้สุดครับ กรณีเราล้างหรือเคลื่อนย้ายมือเราไปโดนได้ เปิดให้สุดแบบนี้ครับก่อนใช้งาน
หัวแก๊สต้องสะอาดตลอด ตอนทำความสะอาดก็ใช้ฝอยเหล็กขัดก็ได้ครับ จะได้สะอาด ไฟที่ได้จะต้องเป็นสีฟ้าแบบนี้ กรณีที่ช่องอากาศเปิดไม่สุดนะครับ อากาศจะเข้าไม่พอแล้วเป็นไฟลอยแบบนี้ อันนี้ความร้อนไม่พอครับ ปรับให้เป็นสีฟ้าแบบนี้ก่อน ความแรงไฟในการใช้ไฟแรงเต็มก้นหม้อครับ ป๊อปคอร์นไฟแรงไม่ไหม้ ไฟอ่อนไหม้ ถ้า mushroom ป๊อปคอร์นยิ่งไฟแรงยิ่งดีครับ จะทำให้แตกออกมากลมสวย โอเคครับ